ทุกคนคะ คือช่วงนี้เรากำลังอ่านเรื่องนี้อยู่ค่ะ ใครโกหกยกมือขึ้น เป็นเรื่องราวของนักศึกษา หก คน ที่ผ่านการคัดเลือกเข้ารอบสุดท้าย ของการสมัครงานที่บริษัทยักษ์ใหญ่ในประเทศญี่ปุ่น โดยรอบสุดท้ายเนี่ยจะทำการคัดเลือกด้วยการทำ Group Discussion ค่ะ แต่ผู้ผ่านเข้ารอบจะมีได้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น และวิธีการคัดเลือกผู้ที่เหมาะสมก็คือให้ทั้ง หก คนทำการโหวตเพื่อนในห้องที่เหมาะสมกับตำแหน่งค่ะ เท่านั้นแหละศึกแห่งการแย่งชิงก็ได้เริ่มต้นขึ้น และภายในวันคัดเลือก ขณะที่ทุกคนกำลังทำข้อตกลงกัน ได้มีซองปริศนาโผล่เข้ามาในห้องคัดเลือก ภายในซองนั้นบรรจุความลับของทั้ง หก คนเอาไว้ เมื่อความลับถูกเปิดเผยทำให้ภายในห้องเกิดความตึงเครียดและดุเดือดมากขึ้นไปอีก ซึ่งในตอนนี้เราอ่านมาได้ครึ่งทางแล้วค่ะ อยากจะบอกเลยว่ามันสนุกมาก และที่ทุกคนเห็นนะคะ ว่าปกติเราอ่านเป็นรูปเล่มใช่ไหม แต่ว่าวันนี้เราอ่านผ่าน iPad ค่ะ โดยอ่านจากแอป Naiin Reader นะคะ เป็นแอปสำหรับการอ่านอีบุ๊กของร้าน Naiin ค่ะ ซึ่งอยากจะบอกเลยว่าพอได้มาลองอ่านในแอปเนี่ย มันสะดวกมากๆ แล้วเราก็ชอบมากๆเลย เพราะว่าเขามีฟีเจอร์ให้เราครบจบภายในแอปเดียวเลยค่ะ พอเรากดเข้าแอปมานะคะ ก็จะเจอกับชั้นหนังสือของเราที่เราซื้อเอาไว้ค่ะ พร้อมกับแสดงเปอร์เซ็นต์ในการอ่านของเราไว้ด้วยนะคะ ว่าเราเนี่ยอ่านถึงไหนแล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว นอกจากนี้เขาก็ยังทำเป็นคอลเลกชันนะคะสำหรับเก็บหนังสือแต่ละหมวดหมู่ได้ด้วยค่ะ แล้วก็ยังสามารถตกแต่งธีมในการอ่านให้เหมาะสมกับสายตาที่เราต้องการได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว ซีเปีย เทา หรือว่าสีดำ แล้วยังปรับค่าความสว่างได้อีกด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีฟอนต์ให้เราเลือกใช้ค่ะ สามารถปรับขนาดได้ตามที่เราชอบเลย จัดข้อความระยะห่างบรรทัด รูปแบบการอ่านต่างๆ ได้ครบจบในแอปและอีกอย่างที่เราชอบมากๆนั่นก็คือการไฮไลท์ค่ะทุกคน
เลย
เพราะว่าตอนที่เราอ่านเป็นรูปเล่มเนี่ย เราจะไม่กล้าขีดเขียนอะไรลงไปภายในหนังสือเลย แต่พอเป็นอีบุ๊กเนี่ยเราก็สามารถที่จะโน้ตหรือไฮไลท์ข้อความได้ง่าย ๆทำให้การอ่านของเราเนี่ยสนุกมากขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ใครที่ยังไม่เคยลองอ่านผ่านอีบุ๊กนะคะ หรือว่าอ่านอีบุ๊กเป็นประจำเนี่ย อยากจะแนะนำเป็นแอป Naiin Reader เลยค่ะ ใช้ง่ายแล้วก็มีหนังสือให้เลือกเยอะมาก ไปโหลดมาลองอ่านเยอะๆกันนะคะ